คุณเคยสงสัยไหมว่า ข้อมูลจากโลกนี้หายไปไหน เมื่อมันถูกหลุมดำกลืนกิน นี่คือปริศนาที่นักฟิสิกส์ทั่วโลกกำลังพยายามแก้ไขในปัจจุบัน หลุมดำคือสุดท้ายแห่งเวลาและอวกาศที่แม้แสงก็ไม่สามารถหลุดพ้นได้ อะไรจะเกิดขึ้นถ้าข้อมูลที่ถูกดูดเข้าไปหายสาบสูญหรือมันยังคงอยู่ ในปี 1970 สตีเฟน ฮอว์คิงค้นพบการแผ่รังสีจากหลุมดำ ซึ่งได้สร้างคำถามสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของฟิสิกส์ควอนตัมและสัมพัทธภาพทั่วโลก ข้อมูลที่หายไปสามารถทำให้ละเมิดกฎสำคัญของฟิสิกส์ควอนตัมที่ว่าข้อมูลต้องได้รับการอนุรักษ์ ในทางที่น่าทึ่ง ผลการศึกษาล่าสุดเสนอว่า ข้อมูลอาจไม่ได้หายไปไหน และยังสามารถตรวจพบได้ นักวิจัยอย่างดอนเพจได้เสนอสิ่งซึ่งเรารู้จักในชื่อว่า Page Curve ที่อาจช่วยให้เรามองเห็นปลายทางของข้อมูลที่ถูกกลืนไป หลุมดำยังเป็นปริศนาที่ชวนให้คนทั่วโลกร่วมกันไข วันนี้คุณก็ได้เข้าใกล้คำตอบอีกนิดแล้ว